วันนี้นะครับก็ ลูกน้องนะครับเอายันมา51แรงมาจอดเรียงข้างนอกครับประมาณ10กว่าคันนะครับสต็อกเรามีประมาณ20กว่าคันนะครับเขาบอกว่า จะเอามารีวิวสวยๆให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับเพราะว่าจอดอยู่ด้านในนะครับมันดูไม่เด่นนะครับออกมาด้านนอกดูเด่นมากเลยนะครับสวยงามทุกคันเลยนะครับก็ใครที่มองหา51แรงอยู่นะครับก็ช่วงนี้ก็มีการทำล้อสีดำให้นะครับดุมสีแดงด้วยนะครับเพื่อเสริมความหล่อนะครับจริงๆแล้วรถดูสวยนะครับ ดูสวยครับแต่ว่าตัวล้อสีทองครับบางท่านก็ยังดูว่า มันเป็นที่ชินตานะครับมันเป็นที่ชินตานะครับเราก็เลยทำล้อสีดำนะครับประมาณ 5-6 คันนะครับให้ FC ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ ตัวล้อสีดำนะครับก็จะทำดุมสีแดงครับน็อตล้อสีเงินให้นะครับก็จะดูเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบเดิมๆนะครับเราก็จัดล้อสีทองแบบเดิมให้นะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับสีถลอกตรงไหนนะครับไม่ดู <laughs> ดูไม่สวยตรงไหนนะครับเราก็ทำการเก็บงานรวมๆให้นะครับเรามีอยู่เกือบ20คันนะครับ เราใส่หน้ากากดีเยี่ยมตรงนี้อย่างนี้ให้นะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับ เราใส่ท่อไอเสียให้นะครับเป็นท่อสเตนเลสนะครับ ปลายเราทำ สีให้นะครับก็เป็นท่อสวยๆนะครับที่จัดมาเพื่อลูกค้าเพื่อ FC โดยเฉพาะนะครับถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามนะครับ FC หลายท่านก็มาซื้อเพราะหน้ากากดีเยี่ยมมาซื้อเพราะท่อไอเสียนะครับที่อื่นเขาไม่แถมนะครับ เราแถมให้นะครับก็จริงๆก็ทำด้วยใจนะครับ คันไหนที่ไม่เรียบร้อยนะครับคันไหนที่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะครับเราก็ทำให้ FC ทำให้ลูกค้าทุกคันนะครับ สีใบมีดถลอกเราเก็บให้นะครับสีตัวรถไม่สวยยังไง <laughs> เราก็เก็บให้นะครับ ที่สำคัญนะครับผานเราสวยทุกอันนะครับผานเราสวยทุกอันนะครับ ใบไม่แตกไม่ร้าวนะครับสีไม่สวยเราก็เก็บให้นะครับเราเก็บงานเพื่อลูกค้าเพื่อ FC กันทุกคันเลยนะครับ ใครสนใจรถสวยๆอย่างนี้ใครสนใจรถสภาพดีๆอย่างนี้อยากรู้ไหมครับว่า ซื้อยังไงซื้อสดได้ไหมซื้อผ่อนได้ไหมดาวเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือองค์ประกอบสุดท้ายนะครับองค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ว่าเราจะตัดสินใจซื้อหรือยังไงดีนะครับ ราคานะครับราคาช่วงนี้เราเป็นช่วงที่เราปรับลดลงมาเยอะมากนะครับปรับลดลงมาเยอะมากนะครับ ราคาเรานะครับจะดูจากคันในก่อนนะครับ ดูจากคันแรกเลยนะครับ51แรงครับยางหน้าใหม่ครับยางหลังเดิมนะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับดอกยังลึกอยู่นะครับ สีบางโคนเดิมฝากระโปรงเดิมฝาครอบเดิมนะครับไม่ได้ทำสีครับสียังเงาอยู่ใส่หน้ากากให้เรียบร้อย เดิมราคา 390,000 บาท วันนี้จัดไป 50,000 บาทนะครับ อย่างหน้าใหม่สภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องก็อากาศสายพานพัดลมบูชใบมีดนะครับ จุดรั่วซึมต่างๆนะครับ เราเช็คให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้เลยนะครับ คันแรกก็ราคาเร้าใจเลยครับ 350,000 บาท คันถัดไปล่ะครับ เราขายเท่าไหร่นะครับ อยากบอกว่าเดิมทุกคันราคาแพงนะครับเราปรับลดให้ทุกคันนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันเดิมก็ 300,000 ปลายๆครับตอนนี้จัดไปเลยครับ 340,000 บาทนะครับ ยางหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังสภาพเดิมอยู่ยางหลังดอกลึกนะครับ จัดไป 340,000 บาท รถเรานะครับจะมีราคาตั้งแต่ 300,000 ต้นๆจนถึง 300,000 ปลายๆนะครับ 300,000 ปลายๆคันถัดมานะครับคันถัดมานะครับ 350,000 บาทนะครับจะบอกราคาขายเลยนะครับคุณลูกค้าเพื่อความรวดเร็วนะครับ <laughs> ราคาเดิมขายอยู่แพงมากนะครับส่วนลดเราให้เยอะเลยนะครับ คันนี้อ๋อคันนี้ติดจองนะครับแต่ก็สวยเลยนะครับ คันนี้ก็ติดจองสองคันนี้ติดจองแล้วคันนี้ก็สวยนะครับคันนี้อยู่ที่ 300,000 XX <laughs> 300,000 380,000 บาทนะครับ 380,000 บาทนะครับ คันนี้อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ มาไลน์แมนยูดีกว่าไลน์แมนยูจัดราคาพิเศษให้เลยไลน์แมนยูจัดราคาพิเศษให้เลยอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับคันนี้อยู่ที่ 370,000 บาทนะครับยางสวย4เส้นนะครับเนื้อตัวสะอาดหน้ากากดีเยี่ยมถ้อยเสียใส่ให้ครบนะครับ รถเราจะราคาคละกันนะครับมีถูกมั่งแพงมั่งนะ FC คันนี้อยู่ที่ 370,000 บาท แล้วคันถูกๆทำไมไม่ค่อยเอามาจอดเลย <laughs> คันนี้ 340,000 บาทนะครับล้อดำนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ยางใหม่4เส้นสภาพค่อนข้างดีนะครับ 340,000 บาทนะครับคันนี้ถือว่าเด่นเลยนะครับ 340,000 บาทนะครับล้อสีดำนะครับดุมสีแดงยางใหม่4เส้น 340,000 บาทนะครับ <laughs> 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับมีรถสวยๆให้เลือกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางคันที่เอามาจอดไว้นะครับ FC ที่จะซื้อรถให้พ่อให้แม่ช่วงปีใหม่ FC ที่ มีงบประมาณ เยอะซื้อเงินสดมีงบประมาณที่ น้อยนะครับไม่เยอะแต่อยากซื้อให้พ่อให้แม่อยากซื้อให้เป็นของขวัญให้ตัวเองเรามาซื้อเงินผ่อนได้ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับสำหรับยันมานะครับสำหรับคูโบต้านะครับสำหรับคูโบต้าก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับแล้วก็คันไหนจะผ่อนได้ดาวได้ก็สอบถามกันเป็นรอบๆไปเบอร์โทรนะครับก่อนเดินทางนะครับซื้อสดซื้อผ่อนนะครับก่อนเดินทาง 094 706 4430 นะครับ อันนี้จะเป็น YM 351A นะครับ คันนี้เป็นรถ 900 ชั่วโมงนะครับ สภาพค่อนข้างดี เสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ ส่วนคันขวามือนะครับเป็น MU 57นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ 650,000 บาทนะครับสองคันนี้นะครับเลือกดาวน์ที่ 50,000 หรือเลือกดาวน์ที่ 0 บาทได้นะครับสำหรับยันมานะครับ ส่วนคูโบต้าเลือกดาวน์ที่ 50,000 ได้อย่างเดียวนะครับ หรือไม่จะดาวน์เยอะๆก็ได้นะครับสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลย ซื้อสดซื้อผ่อน ซื้อสดซื้อผ่อน โทรมาอยากซื้ออยากขาย <laughs> โทรมานะครับ อยากขายก็โทรได้นะครับ <laughs> อยากซื้อก็โทรได้นะครับ 094 706 4430 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากซื้ออยากผ่อน อยากขาย อยากอะไรทุกอย่างโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันยาวๆนะครับ <laughs> บางวันก็พูดคล่องครับ บางวันก็พูดไม่คล่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ อยากได้รถสวยโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ